สวัสดีครับจริงคลิปนี้ก็ทำไว้ให้เผื่อดูในอนาคตนะ ว่าวันนี้ไปรองเท้า ECCO มา ทา ทา นี่เลย ซื้อมาจาก Central World นะ เพราะว่าตอนแรกคืออยากได้รุ่นที่เป็น ECCO Helsinki มากๆ ก็คือเป็น ECCO รุ่นที่แบบมันจะมีแป้นด้านด้านหลังเนี่ย ค่อนข้างหนา เอางี้ต้องอธิบายไว้ก่อนว่า ECCO เนี่ยเป็นรองเท้าที่ทำหลายอย่างมากทั้งรองเท้าแตะรองเท้ารัดส้นรองเท้าหนังอะไรเงี้ยที่เป็นรองเท้าทางการ ซึ่งมีทั้งของผู้หญิงและผู้ชายเป็นแบรนด์สัญชาติสวีเดนเนาะ แต่ว่าการผลิตเนี่ยก็ส่วนใหญ่ฐานการผลิตก็มีตั้งแต่โปรตุเกสมี ประเทศไทยเองมีที่ประเทศจีนอย่างนี้ ประมาณนี้หลักๆ ซึ่งเฮลซิงกิเนี่ยเป็นรุ่นที่แป้นด้านหลังค่อนข้างหนา แล้วก็เหมาะ กับคนที่มีไซส์เท้า ที่แบบเหมือนกับอยู่ระหว่างตรงกลางระหว่างเก้ากับ แปดจุดห้า เออ แล้วทีเนี้ยมันไม่มีไซส์รองเท้า แปดจุดเจ็ดห้านึกออกไหม แต่ว่าไอตัวแป้นนี้เองอ่ะมันคือความยืดหยุ่นที่จะทำให้แบบรองเท้ามันยืดหดยืดหดได้ แล้วมันก็ทำให้แบบใส่ได้พอดี อ่า แล้วก็หมดปัญหาเรื่องเท้ารองเท้ากัดอะไรเงี้ย เพราะว่าปัญหารองเท้ากัดอะจริงๆอ่ะ สาเหตุหลักๆอันหนึ่งอ่ะมันก็คือเกิดจากขนาดเท้ากับขนาดรองเท้ามันไม่พอดีกัน ซึ่งก็หมดปัญหาไปได้เลยเพราะรองเท้า ECCO นั่นเองทาดา แล้ววันนี้เราก็มาอยู่กับน้อง ECCO คนใหม่ฮะ รุ่นนี้เป็นรุ่น เอ่อ ชื่อว่า Calcan นะ เอ่อ รุ่น Calcan นี่ รุ่น Calcan ซึ่งช่วงเนี้ย ECCO กำลังลดอยู่เลยประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นส่วนใหญ่หลายๆรุ่น แต่ว่ารุ่นเนี้ย เป็นรุ่นแบบค่อนข้างแต่ค่อนข้างใหม่เงี้ยเป็นรุ่นที่แบบไม่ลดราคามากขนาดนั้น แต่ว่าก็ลดอยู่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเราเช็คกับทาง Shopee ก่อนซื้อแหละว่าอ่ะที่ร้านก็ไม่ได้ขายแพงกว่า Shopee เพราะ Shopee นี่ก็ขายอยู่ที่ราคาประมาณ สี่พันแปดร้อยเก้าสิบ บาท ยังไม่รวมส่ง แต่ที่ Central World ลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วตกอยู่ก็อยู่ที่ เนี่ย สี่พันหกร้อยหกสิบหกจุดห้าศูนย์ บาท ซึ่งก็ถือว่า ก็ถูกกว่านิดนึง ถูกกว่าสักประมาณ สองร้อย บาทอย่างเงี้ย แล้วก็เราก็ได้ของเลยด้วยอะไรอย่างงี้ แล้วเราก็สามารถลองด้วย ประเด็นคือเราอ่ะใส่รองเท้าผ้าใบเบอร์ สี่สิบสอง แล้วทีนี้เราก็เลยบอกเขาว่าตอนแรกว่าเราน่าจะใส่รองเท้าเบอร์ สี่สิบสอง แต่ปรากฏว่าเราลืมไปว่ารองเท้าหนังอ่ะ เออ เราแบบใส่เป็นคนใส่ถุงเท้าบางอย่างเงี้ยรองเท้าถุงเท้าแบบ ที่ไปไปเรียนมหาลัยเงี้ย เป็นถุงเท้าที่ค่อนข้างบาง เป็นถุงเท้าของแบบ บาทา เออ แบบบางๆอย่างเงี้ย เออ แล้วทีเนี้ย แต่ว่าเวลาใส่รองเท้าผ้าใบใส่รองเท้าหนาๆ ซึ่งพอใส่เข้าไปปุ๊บลองสี่สิบสอง เหลือเท่านี้ เหลือเป็นนิ้วเลย สุดท้ายก็ต้องแบบขอเขาเปลี่ยนอยู่นาน ซึ่งแบบ พี่พนักงานก็ใจดีมาก ให้เราแบบลองตลอดแบบหยิบรุ่นนู้นรุ่นนี้ลองอยู่ประมาณแบบ สามคู่ได้เงี้ย จับแบบจับไปจับมาเงี้ย ลองไปอยู่สามคู่ จนแบบเราเจอรุ่นนี้ว่าเออเราชอบรุ่นนี้ และทีนี้ก็คือช่วงเนี้ยคือเซ็นทรัลเขามีโปรโมชั่น ก็คือเป็นแบบคล้ายๆกับใช้แต้มของบัตรเครดิตเซ็นทรัล The One Card ลดไปถึง ห้าร้อย บาท เพียงใช้แค่ หนึ่งพันห้าร้อย แต้มเท่านั้น ซึ่งถือว่าเป็นจำนวนแต้มที่ดีมากๆเลย เพราะว่าปกติเนี่ยการแลกแต้มของเซ็นทรัลเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ แปดร้อย แต้มได้ลดราคา หนึ่งร้อย บาท เออสำหรับการซื้อของในเซ็นทรัลนะ ซึ่งแต้มบัตรเครดิตทั่วไปถ้าเกิดตีง่ายๆก็พันแต้มหนึ่งร้อยบาท แต่ของเซ็นทรัลซื้อกับเซ็นทรัลเองก็แปดร้อยแต้มหนึ่งร้อยบาท แต่นี่คือ หนึ่งพันห้าร้อย แต้มก็อ่ะตีง่ายๆ เหมือนกับเราใช้ หนึ่งพันหกร้อย แต้ม ซึ่งจริงๆเราควรจะลดประมาณ สองร้อย แต่ว่าด้วยโปรโมชั่นของเซ็นทรัลช่วงนี้คือลดไปถึง ห้าร้อย บาท ซึ่งเป็นคูปองที่ต้องแลกในแอปพลิเคชันของ The One Card อีกทีหนึ่งนะครับ แล้วนี่เราก็มาถึงเจ้ารองเท้าแหละจ้า รองเท้าเนี่ย เนี่ยเอกลักษณ์ของ ECCO ก็คือตรงเนี้ยด้านใน มันจะมีแบบความแบบ เสริมขึ้นมาแบบ นูนๆ ความแบบนิ่มๆอย่างเงี้ย ซึ่งมันทำให้แบบถ้าเกิดเท้าเราแบบหนาเงี้ย มันก็จะกดไอตัวแบบที่มันแบบเป็นคล้ายๆกับแป้นที่เขาทำไว้อะให้มันเล็กลงทีเนี้ยเท้าเราก็ใส่ได้สบาย แต่ถ้าเกิดเท้าคนที่แบบมันแบบเล็กกว่านี้นิดนึงสักแบบ ศูนย์จุดสองห้า ไซส์เงี้ยไอแป้นเนี่ยมันก็จะแบบพองๆลงมาแล้วมันก็จะทำให้มันมันเหนียวมันจะแบบยึดเกาะกับ ส้นเท้าได้ดีทำให้เราเดินอะแล้วแบบรองเท้าไม่ตกอะอืมอืมกลิ่นหอมมากเลย ซึ่งตัวอันเนี้ยนะ เป็น ได้ผลิต Made in China เออ หลายคนก็บอกว่าคุณภาพจะไม่ดีเท่าที่อื่นหรือเปล่าอย่างเงี้ย แต่ว่าก็ค่อนข้างมั่นใจเนาะในคุณภาพว่ายังไงแล้วก็คือคุณภาพก็คือไม่น้อยไปกว่าแบบเจ้าของแบบรองเท้าแบบคือเอาไว้ง่ายรองเท้าระดับราคาอย่างเงี้ย เออ คุณภาพเขาเหมาะสมอยู่แล้ว แล้วก็เรียกได้ว่าเหมือนกับคุ้มค่าคุ้มราคา คือถามว่าคุ้มไหม สี่พันอ่ะ แน่นอนว่าหนังอ่ะ ยังไงเขาหนัง ECCO เป็นหนังที่นุ่ม นุ่มกว่าหนังของแบบรองเท้าแบบ ถ้าเกิดเราไปเทียบกับพวกรองเท้าอะว่าง่ายรองเท้าแบรนด์จีนรองเท้าที่เป็นแบบ หนัง พี ยู ธรรมดาหนังแบบเบาจีอย่างเงี้ยเออซึ่งมันเป็นแบบ อ่ะดูแบบธรรมดามากแล้วก็แบบความแบบเท็กลวดลาย texture ของหนังคือมันแบบมันจะมองเห็นชัดเจนเลยว่าเออมันไม่ได้เหมือนกับรองเท้าคู่ที่แบบเป็นหลักร้อยอ่ะเออก็คือเหมาะสมอยู่มันไม่ได้ขายเกินราคาขนาดนั้นแล้วก็ที่ว่ามันต้องขายราคาแพงส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่ามันเป็นแบรนด์สินค้ามันต้องนำเข้ามันไม่ได้ผลิตใน ประเทศไทยด้วยอย่างเงี้ยซึ่งพวกภาษีนำเข้าอ่ะยิ่งของต้นทุน baseline มันแพงอ่ะมันก็จะแบบ โดนแพงอ่ะซึ่งพวกอย่างสินค้าแฟชั่นพวกเสื้อผ้าอย่างเงี้ยรวมไปถึงรองเท้าด้วย หรือเปล่า มันจะโดนค่าภาษีนำเข้าถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วยังโดนแวตอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก่อนที่มาขายผู้บริโภคว่าง่ายคือสินค้าในราคาพุ่งกระฉูดไปอีกเยอะเลย ถ้าเป็นไปได้ในอนาคต ถ้าเกิดมีโอกาสไปเที่ยวต่างประเทศ ก็กะว่าจะลองดู ECCO ตาม Outlet คือก็เคยเห็นมาเห็นนะแบบตาม Outlet เงี้ย แต่ตอนนั้นก็คือแบบไม่สนใจไง เออ ทีนี้ก็กลายเป็นว่าเราเป็นแฟนคลับเขาเฉยเลยตอนนี้ ก็จะบอกว่าวันนี้รู้สึกแบบ ประทับใจมากนี่ น่ารักมากเลย สองคู่นี้ สองข้าง ใหม่กริบ คลิปนี้ก็ ชื่อ